ลูกน้องเรา ต้องลำบาก มีแม่คนเดียว ที่จะทำหน้าที่แทนพ่อได้
ดาว
ฉันขอร้องนะแม่ พ่อบอกฉันไว้ แม่รับปากฉันนะ ว่าแม่จะทำเพื่อ พวกเราทุกคน
ดาวฟังแม่
นะแม่ ฉันขอร้องนะ
ดาวดาวฟังแม่ดาวตั้งสตินะลูก แม่ขอร้อง หยุดเถอะลูก พอเถอะลูก ครอบครัวเราไม่เหลือใครแล้ว พี่เด่นก็ต้องมาตาย พ่อก็ต้องตาย ชีวิตแม่เหลือดาวคนเดียวแล้ว แม่ไม่อยากเสียดาวไปอีก เลิกเป็นโจรเถอะนะลูกนะ เราไปใช้ชีวิตกันสองคนแม่ลูก ทำไรไถนาก็ได้ หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันสองคนแม่ลูก อย่าสร้างเวรสร้างกรรมเถอะนะลูกนะ ให้มันจบเพียงเท่านี้นะลูกนะ
แม่
นะลูกนะ
แต่เราไม่ได้มีกันแค่สองคนนะแม่ ลูกน้องเรา มีอีกเป็นร้อย เขาจะใช้ชีวิตกันอย่างไรล่ะแม่
ต่างคน ก็ต่างแยกย้าย ไปใช้ชีวิตของตัวเอง นะลูก งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา มีพบก็ต้องมีจาก นะลูก แม่ขอร้อง แม่ไม่อยากเสียลูกไปอีกแล้ว เลิกเป็นโจรนะลูกนะ เชื่อแม่นะลูก แก้แค้นกันไป ก็ไม่มีวันจบสิ้น ชีวิตเราจะไม่มีสุข นะลูกเชื่อแม่นะแม่ขอร้องนะดาวนะนะดาว
ไปเปลี่ยนชุด
แม่ แม่ไม่เปลี่ยน
บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุด และเป็นหัวหน้าโจร
ไม่ แม่ไม่ทำ พอเถอะลูก พอเถอะลูก
ไปเปลี่ยนชุด กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไงอีเดือน
ลูก ลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดและไปเป็นหัวหน้าโจร
หยุดเถิดลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไอ้เดือน
ดาว
เออ มาพูดนำทำมีเสียง ลืมอดีตหมดสิ้นแล้วหรือยังไง
หยุดเถิดลูก
พ่อเป็นโจรออกปล้นจี้ลำบากกี่ปีพ่อทำไป
ดาว
ให้ลูกเมียได้อิ่มท้องพ่ออดแม่เคยมองกันบ้างไหม วันนี้แก มาตายจากแกเคยฟังปากกับแม่ไว้ แม่ไม่สนไม่แย่แส จิตใจของแม่ทำด้วยอะไร
อย่าปล่อยอารมณ์ให้เลยเถิดหยุดเป็นหุ่นเชิดเถิดลูกชาย อาสัตว์โลกเป็นตามกรรมลูกเอ๋ยหยุดทำเรื่องเลวร้ายจะพูดหมิ่นมาว่าแม่ลูกเอ๋ยจะแยกกันไปใหญ่ จงกลับเนื้อจงกลับตัวควรถือดอกบัวห่มผ้าไตร
ฟังแล้วมันโกรธสุดจะกั้น
ดาว
ยืนฟังตั้งนานหน้าเบื่อนายไม่ร่วมมือกับกูวันนี้คอยดูมึงตายจะไม่ปล่อยไป
ดาว
ลอยหน้าหน้า
โอ้ยลูก กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด ดาวหยุดเถอะลูก
มึงไปเปลี่ยนชุดไปเป็นหัวหน้าโจร
สติได้แล้วลูกแม่
บอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ไม่
ไม่สนใจ